ฝน เขาบอกว่านักวิ่งที่วิ่งได้สำเร็จเนี่ยนะ
อืม
จะไม่มีวันลืมวันแรกที่เขาออกมาวิ่งได้เลย
โห คมมากคมมาก <laughs> อย่าท่าดีทีเหลวแล้วกัน
แต่ถ้าถามว่าตื่นมาวิ่งไม่ทันเนี่ย
เออ
เดินรอบหมู่บ้านแทนได้ไหม
โอ้ยนี่ยังไม่เริ่มวิ่งเลยนะ
เช้าเหลือเกิน
คือจะบอกว่ากิจกรรมเนี่ยมันมีหลายอย่าง เขาเรียกกิจกรรมทางกายหรือว่า physical activity นะ
อืม อืม
เป็นกิจกรรมที่เราทำประจำทุกวัน เช่น กวาดบ้านถูบ้านรดน้ำต้นไม้ล้างรถ หรือว่าเป็นพวกงานอดิเรก เช่นเดินเล่นปีนเขา ปั่นจักรยาน กิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยเผาผลาญแคลอรี่หมดเลย แต่ว่าจะต่างกันไป อย่างท็อปพาหมาไปเดินเล่นชิลๆอย่างนี้
อืม อ่า
อาจจะเผาผลาญได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แคลอรี่
แล้วถ้าเกิดว่าท็อปเนี่ยชอบทำงานบ้าน
ทำงานบ้านเนี่ยเผาผลาญพลังงานได้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลแคลอรี่
แล้วถ้าเกิดว่าท็อปชอบปั่นจักรยานในสวนสาธารณะเนี่ยจะเผาผลาญได้เท่าไหร่
อืม ปั่นจักรยานเนี่ยเผาผลาญได้มากขึ้นประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงห้าร้อย กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าเกิดท็อปอยากไปว่ายน้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีสไตล์กรรเชียงกบผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ย ได้มากขึ้นอีก ห้าร้อยถึงแปดร้อย กิโลแคลอรี่
กิจกรรมทุกอย่างที่ฝนพูดมาเนี่ยก็คือแบบเผาผลาญได้หมดเลย
อ่ะฮะ ถูก
งั้นเอาขอแบบพีคสุดๆเลยอะไรที่แบบเผาผลาญได้ดีที่สุด
พีคสุดคือการวิ่งเลย ท็อปวิ่งแค่ชั่วโมงเดียวนะ เผาผลาญได้ หกร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่
โอ้โห อย่างนี้วันนี้วิ่งไปเลยสิบชั่วโมง
เออ โอ้โห สิบนาทีให้รอดก่อนท็อป
อย่าดูถูกพร้อมยังไป
เออ เอ้ย เอาเอาเอา เราด้วย เราด้วย